โอ้โห อะอย่างนะพี่โจ๊กถ่ายวิดีโอกะค่ะ
เฟิร์นครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับ
พี่พี่พี่โจ๊กพี่โจ๊กอันหยุดก่อนหยุดก่อนอันอย่างนะนวัตกรรมใหม่อย่างของพี่โจ๊กน่ะวัด
อ่ะ ถ่ายวิดีโอไง
วัดค่าอย่างนี้วัดค่าอย่าง
<laughs> คาบผีบ้าครับแอนนี่คือการถ่ายวิดีโอได้ทั้งสองแนว
เออ
อ่าแนวตั้งอ่าและก็แนวนอนอ่า
เออ
นี่เด็ด
อันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้มันเป็น GoPro อันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือ
อันนี้ GoPro GoPro ถ่ายแนวนอนอ่า
เออ
คลิปยงคลิปยาวมาดูที่นี่อ่า
เออ
อันนี้เอาไว้ลง short ลง reel
ถ่ายทีเดียวกันเลยอ่ะ
อ่า ถ่ายทีเดียวกันเลยเนี่ยนะนี่เราทำมีแบบนี้เนี่ยอันนี้แนวนอนใช่ไหมอันนี้แนวตั้งอันนี้
อ่า
Full เอช ดี อันนี้ก็ Full เอช ดีเหมือนกัน
ที่งงนี่คืออันมันที่จับนี่ซื้อที่ไหนคะพี่โจ๊กขา
อันนี้มันเป็นขาจับ GoPro ของเทียมอ่าแล้วไอ้นี้ซื้อมาจาก
อืม อ่า
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มันจะเป็นขาตั้งกล้องที่เราไว้ทำ
อ่า
live streaming กันเนี่ยเพื่อนคุณก็คุณก็แล้วไอ้เนี่ยสิบบาทเหล็กรู
อ่า อ่า เล็กรู
จากร้านมอเตอร์ไซค์พี่แอน
โอ้
อ่าเนี่ยสิบบาทแต่ว่ามันยาวกว่านี้ตัดให้มันสั้น
เออ
อ่านี่เวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยครับก็ได้ทั้งสองแนวเลยไงหรือว่าใครอยากจะเอาเป็นแนวนอนทั้งหมดก็ได้
อะไรมาเจาะหูใส่นี่ได้จะไดพี่โจ๊ก
มันมีเกลียวของมันอยู่แล้วอ่ารูมันมีอยู่แล้วเออเราก็เอาเหล็กมาแล้วบิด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 
อ่ะ อ่าที่ อ๋ออ่าน
อ่าเป็นบิดเป็นเกลียวแบบโปเต้แบบนี้เห็นไหมนี่นะ
อ๋อ จะเป็นก่อจ้างแปลงเนาะ
นี่แล้วแน่นแน่นแน่นนี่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 
แล้วแล้วอันหยังสิงถึงกึดได้อย่างอี้
โอ้ยเรามัน creator พี่แอนเรามัน creator เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมดูในมุมกล้องเดียวกันเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ดูดูป้ายดูป้ายดูป้าย
เออ อ๋อ เออ อืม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 
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
แต่คนละมุมมองมาได้ตั้งกับนอน
นี่นี่ อ่า ใช่แล้วอ่าลงทุนซื้อตัวเนี้ยนะครับเพื่อนๆอาจจะมีอยู่แล้วซื้อแผ่นเหล็กสิบบาทอ่าก็เอามาทำแบบนี้ได้อ่ะใครจะมีอันนึงใส่ตรงนี้ก็ได้
อืม เพราะว่าเหล็กมันยาวกว่านี้
อ่า ใช่เอาจะใส่เป็นสามอันนี้ก็ได้อ่า
อ๋อ เออแต่นี่ตัดแต่ว่าเพื่อนๆก็อย่างงงกันแล้วกันเนาะเพราะว่าหน้าจอเขาต้องดูทั้งสามจอสองจอ
อ่า อ่า ใช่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 นะผมนี่นะครับผมก็ฝากไว้เนาะสำหรับสาย
อ่า
creator นะครับก็ถ้าอยากจะได้แนวนอน
อันไหนลองพอดู
ก็นี่ไงนี่นี่นี่เนี่ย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 อ่าเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่
อ๋อนี่กะ อ่าเออ
อ่าอันนี้ต้นนี่ไงต้นนี้เห็นไหมมือมือเนี่ยเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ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 แล้วอันนี้ก็ถ่ายไปอันนี้แนวนอนนี่แนวตั้ง
อ่า อ่าใช่อ่าหรือว่าใครอยากจะเอาเป็นซองตั้งแต่เหมือนกันเลยก็ได้อ่ามันอืยู่ที่ตรงนี้เฮาเฮาจะเปลี่ยนเอง
อ๋อ อ ม แล้วอันนี้มันอ้างับอ้างับได้เนาะหมายถึงว่ามันจับกับอันโทรศัพท์อันไหนก็ได้มันก็อ๋อ
ได้ได้ได้ นี่ ถูกต้องถูกต้องนี่นี่เดี๋ยวถอดออกก่อนหน่อยปิดก่อนปิดปิดตัวนี้ก่อนนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าปิดก่อนนะครับปึ๊บแบบนี้นะ
อ่า
อ่าเขาก็ถอดออกนี่อ่านี่ดูอ่านี่ก็เบาขึ้นมานะฮะเนี่ยอันนี้ก็อ่านี่ไงนี่พี่พี่
อ่า อ่าอ่า เขาจะเอาอันเดียวก็ได้
นี่ไงพี่พี่ creator ก็อีก็ได้
อ่า
อ่าเครื่องขายาวกว่าใหญ่กว่ากว้างกว่าก็แบบนี้ดึงอ่าเพื่อนเพื่อนคุ้นอยู่แล้ว
อ๋อ
คุ้นคุ้นอยู่แล้วนี่คุ้นคุ้นอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
อ่านี่นะครับผมฝากไว้นะครับเพื่อนสาย creator
หรือว่าใครจะใช้โทรศัพท์สองอันก็ได้ไม่ก่ออ๋อ
ถูกถูกสองอันก็คือขาจับของเพื่อนที่มีสองอันลักษณะแบบนี้ไง
อ่า
อ่าแล้วผมแล้วก็ทำเป็นแบบสแกนสองข้างเลยแต่เป็นสามอันสี่อันสี่อันมาได้ลำบากละ
เออ บาละแม่นที่จริงก็ทำได้ค่ะแต่ว่าถ้าเราสามารถถือได้
นะผมสามอันนี่ก็โอเคละ อ่า ถูก
โดย
เออ
เหมือนเราสแกนอะหยังสักอย่างเนี่ยเออก็ได้
อ่านะฮะสแกนกรรมนะครับอาจารย์เบียบ
เออ
<laughs> ไม่ใช่นะ
เออใช่
อ่าเราไปทำกันดูนะครับ
เออ
ถ่ายทั้งทั้งแนวนอนแนวตั้ง อันนี้คือทำสำหรับ อ่าเฮาเหมาะกับเฮาคือว่าเฮาถ่ายทั้งนอนด้วยกล้อง
อา
GoPro แล้วก็ถ่ายแนวตั้งด้วยกล้องมือถืออ่านะครับ
อืม อาเออ
ก็ตามสะดวก
จ้ะ
อ่าเป็นไอเดียนะครับเพื่อนๆแบบต้องเฮียนแบบนะครับคนที่นะครับเอาไปพัฒนาต่อยอดได้นะเอาไปทำเลย
เออ ค่ะ
เอาไปทำเลยนะครับเอาไปทำเลยไม่มีลิขสิทธิ์
ค่ะ จ้ะ
นะนะครับไอ้โจ๊กก็ไปดูจากอันเว็บไซต์มานะครับปรากฏว่าได้แยกอีปัญญาดีกว่านี้
อืม แต่เราเอาใช้แบบอ่า
<laughs> อ่า
เราความสามารถมีแค่นี้
ถูกนะก็คือว่าอ่ะง่ายๆเลยนะครับผมเกาะต้นทุนนะไอเนี้ยซื้อที่ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่ขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับอ่า
ไม่ใช่ อืม
ไปลองไปดูหลายๆร้านมันมีทุกร้านนะครับแผ่นละไม่เกินสิบห้าเนาะแต่ว่าของบ้านเรานี่สิบบาทอ่านะผมมันก็จะมีเกลียวแบบเนี้ยนะอันนี้คือเกลียวขาจับนี่แล้วก็เนี่ยมันมีรูอยู่แล้วแล้วก็เอาใส่เนี่ยแล้วก็หมุนไงครับพี่แอน
อืม อา อืม เออเออ ๆ ๆ
เนี่ยนะครับผมหมุนหมุนหมุนเข้าไปเนี่ยมันก็จะแน่น
อา จ้ะ
อ่าพอดีครับผมแล้วไอเนี้ยมันเป็นรุ่นทดสอบแล้วก็ใส่ไฟพันก้อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ทำมันหน้าฮักฮักใส่
อืม
cable tie ด้วยใส่ตุ๊กตุ๊กตุนตรงนี้เวลาเวลาถ่ายไปเนี่ยเพื่อนๆที่เห็นอยู่ในกล้องเขาก็จะได้อมยิ้มว่ามีตุ๊กตุนตัวเอี้ยนะนะอันนี้เป็นไอเดียนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปทำเอาไปพัฒนาได้นะฮะไม่ได้หมายความว่าไอ้โจ้ไม่ได้หมายความว่าเป็นลิขสิทธิ์ของไอ้โจ้เหมือนกันนะครับเอาไปทำกันได้
เออ เออน่ารักเออ จ้ะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นแนวทางมาได้นะคะเพื่อน
จ้านะ
ๆ ว่าแบบนี้ถ้าใครจะดีกว่านี้ หรือทำหลายอย่างได้ก็
อ่า ถูก
โอเคก็ได้เลยนะคะเออ
อ่า พูดพูดถูกต้องเลยนะครับถ้าใครทำดีกว่านี้หรือว่ามีไอเดียคล้ายๆแบบนี้ดีกว่านี้ก็แบ่งปันกันกับเพื่อนๆคนอื่นนะครับจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นตัวอ่า
ใช่ค่ะ อ่า หรือว่าดูคลิปนี้แล้ว แล้วเอาไปทำตามแล้วดีกว่านี้
อ่า
หรือว่าใช้ประโยชน์ได้ดีจะใด
อ่า
คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะเราก็จะได้พัฒนาของเราขึ้นไปแหมนะคะ
ใช่ครับผมอ่า จาก
บางเทื่อเราคิดบ่ออกนะคะ
ก็ ครับก็ขอฝากพี่ๆครีเอเตอร์ตัวนะครับอ่าพี่ๆที่ทำอยู่นะฮะอ่าอ่าถ้าว่ามีไอเดียแล้วก็อย่าไปกักไปห่วงนะฮะมีอันอย่างก็บอกกันได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมใช้ได้ดีมากอ่าสังเกตครับว่าคลิปบายโจ๊กจะมีทั้งแนวนอนและแนวตั้งอ่าก็เนี่ยฮะตัวนี้แหละฮะอ่านะฮะ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา จ้ะอา อาค่ะ ฝากให้
ครับ
ฝากไว้ให้เพื่อน ๆนะคะ
ครับ
เผื่อเป็นแนวทางนะคะ
เอาไปพัฒนากันได้นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่นะอย่าอย่าเอาไปโจลิขสิทธิ์นะครับแบ่งปันให้กับพี่ๆครีเอเตอร์ของเรานะครับนะนี่นะฮะหรือว่าจะซื้อไอเดียไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กขายนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ได้ค่ะ มีแหมหลายไอเดียค่ะ
<laughs> จ้านะฮะ
อา ค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับ